จริงแล้วตลาดทองคำหรือว่าตลาด commodity ก็คล้ายๆตลาดหุ้นพอมีข่าวดีปั๊บก็จะมีแต่ข่าวดีข่าวดีข่าวดีอะไรประมาณหรือเปล่าฮะคุณพวรรณฮะ
ค่ะ ก็ค่อนข้าง sensitive อะค่ะแล้วก็จะพยายามเกาะข่าวซึ่งเป็นข่าว
อ่า ครับครับ
เอ่อร้อนๆ อย่างบางทีถ้ามีสองสามข่าวที่เคยจับตากันตลอดอย่างเอาง่ายๆการจ้างงานนอกภาคเกษตร
ครับ อืม
หรือว่า
ครับ
ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ถ้ามีสองข่าว
อืม
feed มาพร้อมๆกัน
อืม ครับ
ก็จะจะไปจับตัวข่าวที่เป็นตัวใหญ่มากกว่า แต่ช่วงหลังๆที่ทองคำขึ้นมาก็เนื่องมาจากว่า
อืม ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยผู้การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้ทองคำดีดตัวขึ้น
อืม ครับ
พอทองคำสามารถเบรกขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสิบ ขึ้นไปได้เนี่ยก็
ครับ
ครับ
พยายามขึ้นจะไป test high โดยที่เมื่อวานนี้มีการเอ่อเมื่อสองวันก่อนมีการจับเอ่อตัวเลขเอ่อตัวผลประกาศเอ่อ
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ของของทางอเมริกาว่าเอ่อจะมีการลดดอกเบี้ยไหมแต่ผลประกาศออกมาไม่มีการพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยเลย
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สนับสนุนให้ทองคำขยับตัวขึ้นค่ะ
อืมแล้วก็ข่าวที่จีนด้วยป่ะฮะก็ยังคงเล่นกันอยู่หรือเปล่า
ครับ
จีนยังไม่เท่าไหร่อะค่ะ
ยังยังเหรอฮะอ๋อ
ถ้าจะหลักๆก็น่า
อืม
อืม
จะเป็นตัวของของ เอฟ โอ เอ็มซีบวกกับข่าวของทาง
ครับ
อืม
รัสเซียค่ะ
อืมแต่
แล้วจากนี้จะจะมีข่าวดีมาหนุนไหมฮะเพื่อที่ให้ราคาทองมันสามารถเบรกหนึ่งสามสองห้าไปให้ได้ครับ
ครับ
เชื่อว่าวันนี้น่าจะทรงอยู่ระดับนี้นะคะ
อืม
ครับ
ครับ
เอ่อเป็นกรอบแคบๆ แนวต้านอยู่ระดับหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก
อืม
error ถึง ยี่สิบแปด ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพัน เอ่อโทษค่ะ เมื่อกี้นี้หนึ่งพันสามร้อยหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก
หนึ่งสามสองหก อืม
ถึง ยี่สิบแปด
ครับ
ส่วนแนวรับอยู่ระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้า เอ่อ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า
อืม
ถ้ามีโอกาสย่อก็น่าจะทยอยสะสม เพราะว่าในช่วงนี้น่าจะมีการดีดตัวขึ้นของทองคำ
อืม
แต่ต้องดูว่าสามารถผ่าน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปได้ไหมนะคะ
อืมอืม
สัปดาห์หน้าก็จะมีข่าวที่นักลงทุนต้องจับตามองก็จะเป็นข่าวทางซีกอเมริกา แล้วก็จะเป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานโดยปกติ แต่สังเกตว่าตัวเลขวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ย
อืม อืม
เอ่อเป็นตัวกดดันให้ทองคำย่อลง แต่การย่อลงเนี่ยก็ย่อลงไม่ลึกไปทำโลอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน
ครับ
สามร้อยสิบหก ก็มีแรงซื้อดึงกลับขึ้นมา
อืม
ก็น่าจะมีเอ่อ physical demand จริงๆ กลับเข้ามาซื้อในในใน
อืม
ในเอเชีย
ระดับนั้นจึงทำให้ทองคำ
อืม
อืม
ไม่สามารถย่อลงมาได้ค่ะ
ครับแต่ว่าเช้านี้ก็รู้สึกว่าดูราคาล่วงหน้าจะย่อลงมานิดหนึ่งนะคุณพวรรณฮะใช่ไหมฮะ
อืม
ตอนนี้อยู่ระดับหนึ่ง เมื่อเช้าไปย่ออยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาอีกครั้ง
อืม อ๋อดีครับอีกครั้งครับครับ
ครับ งั้นคำแนะนำสำหรับนักลงทุนทำยังไงดีครับในช่วงส่งท้ายสองวันนี้
คือในระยะสั้นเนี่ยก็ยังมองว่าทองคำมีโอกาสที่จะไปต่อ
อืม
ก็ทยอยสะสมนะคะแต่ให้มีจุด stop loss ถ้าหลุด
ครับครับ อืม
หนึ่งพันสามร้อย
อืม
เอ่อลงมาเนี่ยก็น่าจะปรับมุมมองลงได้เลยว่ามีโอกาสกลับตัวลง แต่ถ้ายังคงยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้เนี่ยก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะไปต่อ
ครับ
เอ่อแต่ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคเบรก
อืม
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย
อืม
สามสิบ ขึ้นไปได้ test ต่อไปจะอยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กว่า แต่ถ้าไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ก็เชื่อว่าน่าจะมา test หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
อืม
ค่ะ
ครับได้ครับก็
อืมนะครับครับ เอาละครับ
ให้รอนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ครับผมขอบพระคุณนะครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณครับคุณพวรรณ์ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ก็ราคาทองคำนะครับส่วน bond yield นะครับ เอ่อสิบปีของสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ จุดนะครับก็
อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
นิดหนึ่งนะฮะอยู่ที่ สองจุดหกห้าหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
โอ้แสดงว่าเงินเข้าไหลไหลเข้ามาในตลาดบอนด์เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหม
ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาตั้งแต่หุ้น
เหรอครับ อืม
อเมริกาตก
อืม
ราคาทองในประเทศเราหน่อยนะครับคุณณรงค์ฮะ
อืม ครับ
ก็ราคาทองคำแท่งนะครับรับซื้อที่บาทละ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ
อืม
ขายออกที่บาทละ สองหมื่นสองร้อย บาท
ครับ
ส่วนทองรูปพรรณนะครับรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสี่ บาทสิบสอง สตางค์แล้วก็ขายออกที่บาทละ สองหมื่นหกร้อย บาท
ครับ
เขาอ้างอิง Gold Spot ครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญพอดีเลยนะครับ
อืม
แล้วก็อ้างอิงค่าเงินบาทวันนี้ สามสิบสองบาทสามสิบสอง สตางค์
ก็ทรงอ่อนนะทรงอ่อนมาก่อ่อนอ่อน
อ อนๆนะฮะปรับราคาทองประเทศในประเทศวันนี้ก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาท
อ่อนเลยทีเดียวเชียว ครับ